ยังคงสร้างปรากฏการณ์ห้างแตกทุกครั้งที่ปรากฏตัวนะคะสำหรับคู่จิ้นเกิร์ลเลิฟแห่งยุคนะคะหลิงหลิงคองแล้วก็ออมกรณ์นภัสที่ล่าสุดนะคะ The Touch Clinic ผู้ให้บริการด้านความงามและสุขภาพครบวงจร ฉลองการก้าวสู่ปีที่ สิบสาม อย่างยิ่งใหญ่นะคะด้วยการทุ่มงบกว่า ยี่สิบ ล้านบาท คว้าตัวสาวหลิงออมนะคะมานั่งแท่นเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ ซึ่งมีภาพลักษณ์ที่โดดเด่นทั้งในเรื่องของความสวยงามและสุขภาพที่ดี ตามแนวคิดนะคะ The Touch Clinic Go Together Shine Forever พร้อมอัดงบกลยุทธ์การตลาดนะคะกว่า แปดสิบ ล้าน รุกตลาด Wellness นะคะเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่ใส่ใจในด้านสุขภาพนะคะโดยตั้งเป้าขยายสาขาเพิ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้มีการจัดงานเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่นะคะไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ณ เซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเองค่ะ
โอ้ยต้องเป็นสองคนนี้เท่านั้นเลยจริงๆนะคะ เพราะว่า The Touch เองอย่างที่บอกว่าไม่มีพรีเซนเตอร์มา ห้า ปี เราพยายามดูว่าใครที่มี character แล้วก็มีภาพลักษณ์ที่โดดเด่น แล้วก็เขาเรียกว่าเหมาะสมแล้วกันเนาะแล้วสามารถที่จะสื่อสารกับคนได้หลายช่วงวัยอะไรเงี้ยแล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดีมากๆ สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกเหมือนน้องสองคน คือเราเล็งมาตลอดเลยอะแต่ก็ยังหาไม่เจอจริงๆ จนจนมาเจอน้องสองคนแบบ วันที่บีมคุณบีมบีมกับคุณแอมไปไปเจอน้องนะ fan meet ไปแอบไปงาน fan meet มาใช่ปะไปดูเขาเลยนะ
ไป scout เองเลย
ไป scout เองเลย แล้วพอเห็นปุ๊บ ใช่เลย
ต้องคุยเท่านั้น
คุยเลยแล้วก็เลยคุยเลย ขอเลย เวลาใช้เวลาจีบอยู่พักหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเราเราได้ข่าวจากเพื่อนแบรนด์อื่นๆด้วยว่าเขาก็
จีบน้องเหมือนกัน
จีบน้องเหมือนกัน เราบอกว่าไม่ได้แล้วเราช้าไม่ได้ขอแบบพุ่งเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องจีบให้ติด
พุ่งตัวไปหาคุณดิวเลย
ต้องจีบให้ติดเท่านั้น
จีบให้ติด
จริงๆเรามีด่านหน้าก่อน ด่านหน้าก็คือคุณดิวค่ะ
เออใช่
คุณดิวเป็นคนคือเลือกแบบตั้งใจเลือกให้หลิงออมมากๆเพื่อที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรา พอเขาคัดแล้วเราก็เชื่อใจและพอเข้าไปลองใช้บริการเขาแบบก็อย่างที่เราเลือกได้ถูกมากๆคือดีจริงๆประทับใจทุกอย่างเลยค่ะแล้วบริการก็ครบมากๆด้วยค่ะ
รู้สึกรู้สึกดีใจค่ะดีใจที่พี่ๆเห็นพวกเราแล้วก็แบบว่าติดต่อเราเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะเราเราก็อยากให้ทุกคนได้ดูแลตัวเองแล้วก็ดีใจมากที่เรามาอยู่ในที่ที่ดีๆแบบนี้เราอยู่เราอยู่กับ The Touch แล้วก็แนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก The Touch ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวเราเองก็ใช้บริการเองเราก็เชื่อมั่นในใน The Touch
สิ่งที่เราประทับอ่าสิ่งที่เราประทับใจที่สุดของ The Touch Clinic คืออะไรอะคะ
คือนอกจากที่คุณหมอเก่งแล้วอะคือเราทำแล้วเราเห็นผล คือเราเรารู้สึกว่ามันเป็นการที่เราได้แบบดูแลตัวเองจากภายในจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกคนทุกคนก็สามารถเข้าคลินิกได้คือบางครั้งเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นจากตรงไหนก็ลองไปปรึกษาคุณหมอก่อน
ประทับใจเหรอ จริง ๆ ประทับใจหลายอย่างเลย แต่ว่าสิ่งที่ประทับใจก็คือ concept ที่เขาบอกว่าสวยจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองค่ะ เพราะว่า เอ่อ คลินิกมีบริการที่แบบ เอ่อ สนใจเรื่องสุขภาพ ถ้าเราไปตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็มา มาปรับร่างกายให้สมบูรณ์ ใช่ค่ะ ก็เลยประทับใจ concept แล้วก็อย่างอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นบริการ ราคา แล้วก็คุณหมอ แล้วก็เทคโนโลยีในคลินิกก็หลากหลายมาก ตอบโจทย์ทุกคนค่ะ
เต้นมากค่ะวันนี้แบบว่ามากันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะมารอรอบห้างเลยแล้วพอห้างเปิดทุกคนก็วิ่งเข้ามาเลย ทั้งต่างชาติด้วยอะไรด้วยอะค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ปัจจุบัน ปัจจุบันลูกค้าแบบต่างชาติเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าเป็น เป็นเพราะน้องสองคนเลยใช่ๆ
สองคนนี้เลย
ก็ต้องบอกก่อนว่าเรา เรามีโปรเจกต์แบบเขาเรียกว่าสำหรับลูกค้าคนพิเศษของ The Touch ละกัน ให้ได้มาเจอน้องแบบใกล้ชิดในช่วงสัก quarter สาม อะไรเงี้ย แต่ยังไม่ดีลแผนวันที่ชัดเจนเนาะ ก็มาเจอกันแบบใกล้ชิดใกล้ชิด Exclusive นิดนึง แล้วก็ เอ่อ <laughs> ข้างหน้าเราเรียก ก็คือจะมี ถ้าเรามีอีเวนต์แบบนี้อีกอะไรเงี้ย จะได้มาเจอน้องอีกอะไรเงี้ย แบบใกล้ชิดใกล้ชิดแบบนี้แล้วกัน ฝากแฟนๆที่ เอ่อ ของน้องหลิงกับน้องออมแล้วกันเนาะ ถ้ารักน้องทั้งสองก็ขอให้ support น้องสองในทุกๆเรื่องตลอดไป แล้วก็อย่าลืม support The Touch ด้วย นี่
ค่ะ
โตขอโตไปด้วยกันค่ะกับน้องด้วยอ่
อ่า
ขอบ คุณค่ะ
า
ก็อยากจะขอบคุณแฟน ๆ นะคะที่คอยซัปพอร์ตเรา ปีนี้เป็นปีใหม่ แล้วก็ยังอยู่กันอบอุ่นเหมือนเดิม ใช่ค่ะ แล้วก็ ก็ต้องขอบคุณแฟน ๆ ที่ไม่ว่าจะงานอะไรก็คอยตามมาซัปพอร์ตตั้งแต่เช้าเลย ก็หวังว่าใกล้จะปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงไปกับ The Touch Clinic นะคะ ครับ ขอให้ The Touch กับหลิง-ออมเติบโตไปด้วยกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามอัปเดตนะคะเกี่ยวกับบริการใหม่ๆ รวมไปถึงโปรโมชั่นสุดพิเศษ และกิจกรรมอื่นๆนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ของ The Touch Clinic ได้เลยนะคะ